เธองับถั่วลูกนั้นฉันงับลูกนี้จากนั้นก็พร้อมกัน
โอเค ทอม
คิตตี้เธอสวยจัง
เฮ้ย นี่มันอะไรฮะ คิตตี้
มันเป็นเกม TikTok น่ะใช่
เกมงั้นเหรอ
ใช่เป็นเกมน่ะ
ถ้างั้นเธอก็เล่นกับมันไปเถอะ
เออคริสเดี๋ยวก่อนนายเข้าใจผิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
เราแค่ทำ TikTok เองไม่อยากเชื่อเลยว่าคริสชนะอีกแล้วอ่ะ โอ้คิตตี้ที่รัก
ทำไมเขาถึงทิ้งฉันนะมันเป็นแค่เกมเองเออทำไมอะ ฮะอะไรแถมจะไม่มีผ้าอนามัยอีกอะ เออเออสาวๆมีผ้าอนามัยติดมาไหมอะ ไม่อะ โทษทีอะ โอ้ไม่นะ เออ
ฉันมีนะ รอแป๊บเดี๋ยวกลับมานะ
เฮ้ย จริงเหรอ
สาวๆมีผ้าอนามัยไหม
เออ เอออะไรอะฮะ
คริสมิธคุณมีผ้าอนามัยไหมครับ
ทำไมครูต้องมีด้วยล่ะลองไปถามเพื่อนๆดูสิ
เออ มายาเธอมีผ้าอนามัยไหม
เออเออเออมีสิเอานี่นี่ไงรับไปสิ
ฮะขอบคุณ คิตตี้ฉันเอามาให้แล้ว
เอ้ยขอบใจนะนายมีมันไว้ทำไมเหรอ
เออฉันมีน้ำมูกไหลตอนเครียดน่ะเออจะได้เอาไว้ใช้แบบนี้ไง
<laughs> ขอบคุณนะน่ารักที่สุดเลย
อ่าน่ารักที่สุดเหรอ
ที่สุดเหรอ นายมายุ่งอะไรกับแฟนของฉันอีกเนี่ยฮะ
โอ้ ก็บอกไปแล้วไงว่าเป็นเพื่อนกันน่ะ
เฮ้ย
ไม่เออ
ฉันรู้ว่านายอยากเป็นแฟนเธอ
ไม่ใช่ดูสิบิลลี่อลิชนี่
ฮะฮะไหน
<laughs> เจ้าโง่โอ้ย
อย่ามาแตะต้องแฟนของฉันอีก
คริสนายมาทำอะไรที่นี่เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉันนะ
โอ้โหเจ็บจังเลย
เธอเป็นคนเลือกเองนะมันจบแล้ว
เฮ้ย
เราเลิกกัน
เอ้ยคิตตี้เดี๋ยวช่วยฉันหน่อยได้ไหม
อ๋อเหรอ เฮ้ย ก็ได้ฉันจะไม่คิดถึงนายอีกเฮ้ย ฉันคิดถึงนายอีกแล้ว
ผมมันจะนิสัยไม่ดีแล้วก็ขี้หึงด้วยไม่ต้องห่วงนะคิตตี้มันจบแล้วโอ้ยโอ้ย
นายพูดถูกนะ ฉันไม่ควรสนใจฉันจะจัดปาร์ตี้โอเค
โอ้ย
เจอกันนะ
โอเค bye โอ้ปาร์ตี้เหรอนี่เป็นโอกาสที่จะเป็นแฟนเธอ เฮ้ ก็นะคิตตี้ตอนนี้แฟนขี้หึงของเธอเลิกไปแล้วบางทีฉันอาจจะแทนที่เขาได้เออไม่ได้มันดูโง่ชะมัดเลยเออคิตตี้ฉันอยากเป็นแฟนเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลย ไม่มันไม่ได้ผลหรอก ถ้าเกิดฉันอ่านจดหมายให้เธอฟังล่ะถึงคิตตี้เธอมีดวงตาที่ทั้ง เออไม่ ไม่ใช่เรื่องเลย
นี่นาย
เออ
โทษทีโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจรบกวนน่ะแต่ถ้ามันเป็นจดหมายรักฉันว่านายควรจะเขียนใหม่นะ
เออใช่ฉันรู้มันเป็นแค่กลอนที่เขียนในคลาสน่ะ
แต่นั่นเป็นกลอนความรักไม่ใช่หรอ
เออใช่แล้วฉันมันเป็นนักรักผู้สิ้นหวังน่ะ
<laughs> ไม่เอานะฉันรู้ว่านั่นไม่ใช่งานในคลาส
เออเธอพูดถูกกลอนสำหรับคิตตี้น่ะ
<laughs> คิตตี้หรอจริงดิ
<laughs> ใช่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรู้หรอกนะแต่คิตตี้เลิกกับแฟนแล้วและฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสของฉันเพราะฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่ตอนที่เรียนเปียโนแล้ว
โอเคแต่คริสกำลังมานะนายควรเข้าไปข้างในไม่งั้นจะเสียโอกาส
โอเคได้
ลุยนายทำได้
โอ้ฉันทำได้ โอเค
ฉันเคซี่นะ
โอ้ฉันทอมนะ
<laughs> โชคดีทอม
ทุกอย่างโอเคไหมทอม
เอออืม ฉันอยากบอกเธอบางอย่างน่ะ
ฉันก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
เอิม
มาบอกพร้อมกันนะ
โอเค
นับสามนะโอเค
ได้ หนึ่งสองสามฉันคืนดีกับคริสแล้ว
หนึ่ง สอง สามฉันชอบเธอละฮะ ฮะ
<laughs> ทอมนายมักจะรู้วิธีทำให้ฉันหัวเราะเสมอเลยอะ
ฮะเธอกับคริสคืนดีกันแล้วเหรอ
เออใช่เอออันที่จริงเขารอฉันอยู่ด้านล่างน่ะงั้นฉันไปก่อนนะเจอกันจ้า
ฮะ โอ้ยทำไมฉันโง่แบบนี้เนี่ย ดีๆด้วยนะทอม อับอายไหมล่ะ จะโง่ได้มากกว่านี้อีกไหมเนี่ย เฮ้ย อย่างน้อยก็ไม่แย่ไปกว่านี้แล้วมั้ง
โอ้
ฮะหัวเราะอะไรกันเนี่ย
ดูสินั่นมันสารจังเลย
ฮะโอ้โอ้ไม่นะแย่กว่าเดิมอีกเออ เออเยี่ยมมันติดแต่หลุดสิ
เอาลง TikTok ดีกว่า
ติ๊กต็อกดีกว่า ฮะ
อย่างนี้ต้องถ่ายไว้
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยหยุดหยุดหยุดนะทำไมใจร้ายกันแบบนี้ทุกคนหยุดนะมานี่มาทอมเออ
ถ่ายไว้เลย ดูสิ
เอ้ยเออฮะ
ทอมฉันทนดูนายอับอายไม่ได้หรอก
ฮะเธอพูดอะไรน่ะ
<sighs> นายทำตัวเหมือนเจ้างั่งของแท้เลยแล้วนายจะบอกคิตตี้ว่าชอบเธอเมื่อไหร่เนี่ย
ฉันจัดการได้เองนะเธอไม่ต้องมาช่วยหรอกฮะ
อืมเหรอ
ฮะ เออเออเออมันเป็นแค่อุบัติเหตุนะเออ เออ เอากำน้ำมันคิตตี้นี่เออไม่อยากมองเธอนะ
ไง
ไง
ขอบคุณที่เข้าเรียนนะทอมและอ๋อแล้วเมื่อเธอมาแล้วใครอยากเริ่มก่อนบ้างล่ะ
ผมครับผมพร้อมสักครู่เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอาเลยทอม
คิตตี้
โอ
คิตตี้เพื่อนฉัน
้ ไม่ไม่ทำไมเขาแต่งตัวเหมือนพ่อมดเลยอะประหลาดอะ
พระเจ้า การสะท้อนกลับ ความเสน่หาและการปฏิเสธนั่นคือสิ่งที่ใจผมรู้สึก เสน่ห์ของเธอ
อะไรกันเนี่ย
รอยยิ้มของเธอ
หยุดเถอะนะ
และใบหน้าของเธอเราคือเนื้อคู่
ไม่
แต่เธอมองไม่เห็นมัน และแค่เธอคนเดียวแค่คิตตี้ ตื่นเต้นจัง สุดๆ
โอ้โอ้ทอมแต่งได้ดีมากให้ครูเออโอ้ยเอบวกทีนี้ก็ไปนั่งได้แล้วนะจ๊ะ
โอ้ขอบคุณครับ โอเค
อ๋อมาซะแล้ว
เออเธอชอบมันไหม
เออใช่มันดีมากๆเลยนะ
<laughs> ขอบใจ <laughs> ฉันอยากถามเลยหน่อย อยากไปดูหนังกับฉันไหม
อืมว่าไงดีก็ได้เอ
อ่าเจ๋งเลย
อ อืม
เยี่ยม เธอชอบไอศครีมสตรอเบอรี่ไหมนะ
เธออยู่ไหนน่ะ โอ้เฮ้ยทอม นั่นฉันเหรอ เยี่ยม
ใช่
งำงำง
เอ้ยนั่นมันของคิตตี้นะให้ตายสิ
เฮ้ทุกคนอาคริสนายเจอทอมแล้วนี่
ฮะ
ใช่เขาซื้อไอศครีมให้ด้วยล่ะใช่ไหม
เออใช่ แล้วคริสนายมีตั๋วเหรอ
แน่นอนเออเออนี่ไง
เอ
คิตตี้ซื้อให้นะ
อ โอ้คิตตี้ซื้อให้นายโอเคเออพวกนายฉันว่าไปกันได้แล้วแหละโอเคเจอกันข้างในนะ
อ่าฮะ
ฉันจะซื้ออีกใบ
เออ
เจอกัน
ให้ตัวเองนะ
เจอกัน
นะ
เออ คิตตี้ซื้อตั๋วมาให้ฉันมันควรจะเป็นของฉันต่างหาก
โอ้เยี่ยมตรงกลางทำก็ดีนะแต่คริสโอ้ มันเลือกยากจังเลยแต่คริสและฉันกลับมาแล้วเออ อืมคริสเออ
ฮะคริสว่าแล้วเชียวเฮ้ย
เอ้ย
เออ
เออไม่นะ
เธอเห็นไหมว่าเขาเพิ่งจะ
ฉันรู้สึกอยากอ้วกเลยจะต้องไปก่อนละ
เขานี่เปราะบางจัง
โอ้ทอมที่น่าสงสารเขาพยายามมาก
หนังบ้าบอนั่นโอ้
ไง <laughs> เป็นไงบ้าง
มันโรแมนติกมาก
ฉันได้ยินมาว่าหนังน่าสนใจดีนะ พร้อมให้ฉันช่วยหรือยัง
ไม่ฉันไม่ต้องการแบบนั้น
โอเค
เอ้ยโอเคเธอพูดถูกเธอจะช่วยฉันเหรอ
อืม โอเค แต่นายต้องทำทุกอย่างตามที่ฉันต้องการนะ
เออโอ้ย เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็นายขอความช่วยเหลือ เราต้องมีแผน เราต้องวางแผนวิธีเอาชนะใจคิตตี้ <laughs> และตอนท้ายพวกเธอจะได้คบกัน ทีนี้ ขั้นต่อไป สิ่งที่คิตตี้ชอบล่ะ เธอชอบแฟชั่นหรือเปล่า
ใช่แฟชั่นเธอชอบแฟชั่น
แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะ
เออ นี่เธอล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ฉันแค่ล้อเล่นนะ
เออ
แล้วกีฬาล่ะ
น่าจะนะเธอคบกับนักกีฬานี่ เออฉันว่าเธอน่าจะชอบแค่นิดหน่อยนะ
ถ้าเธอชอบนักกีฬาก็ต้องแปะมันไว้บนกระดาน โอเค <sighs> มาเริ่มต้นสำหรับการ training นายกันดีกว่า
ได้เลยครับ
กรรไกร ถ้าอยากเอาชนะใจเธอนายต้องเป็นนักกีฬา หรืออย่างน้อยก็ทำให้ดูเป็นแบบนั้น เสื้อผ้าใหม่ ออกกำลังกาย สุขภาพดี แฟชั่น เครื่องประดับ กินอาหารที่มีประโยชน์ ทัศนคติใหม่ เราจะเริ่มจากตรงนี้ และจบตรงนี้ อืม คิตตี้กับทอม แต่ก่อนอื่น เอาชนะคริส
เออ
ทรงผมใหม่
โอ้
ชุดใหม่อาบน้ำด้วย
โอเคไม่ง่ายเลยแฮะ
และเดทแรก แน่นอน ช่อดอกไม้ ช็อกโกแลต ไม่ต้องเขียนกลอน ไปเรียนเต้นซะ แล้วก็เป็นคู่กันเยี่ยมเลยทอม
อ่าเข้าใจแล้ว ทีนี้ไปจูบเธอกันโอ้โหเออ
ไม่ไม่ไม่หยุดเลย
เออ
ถ้านายอยากทำให้มันถูกต้อง นายต้องเริ่มจากจุดแรก ออกกำลังกาย
ไปยิมเหรอโอ้ยงี้เหรอ ฮะ พระเจ้าช่วยพวกเขาแข็งแรงมากเลยเออดูสิดัมเบลสองอันเลยเออชุดนี้อึดอัดจัง โอ้ เคซี่โอ้ ว้าวเธอดูคล่องแคล่วมากโอ้ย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 เออ
นายโอเคไหม
เออโอเคไม่เป็นไร
โอ้ดีเลย
โอ้พระเจ้าช่วยเหยาะหยาจริงๆเลยเออ
โอ้ ลุกขึ้น
เออเออเนี่ย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เออ เออเนี่ย
อีกทีเร็วเข้าเร็วเข้า
เออเนี่ย เออเนี่ยเคซี่เธอหนักจังเออเนี่ย เออ
เร็วเข้า
เออโอ้โห
ทีนี้นายพร้อมหรือยัง
ไม่มั่นใจเลย
อืมลุยเลย
โอเคเฮ้อเฮ้อเฮ้อสมมติว่านี่เป็นหน้าคริสเอ้ย
เออ โอ้ ทอมคิตตี้มาล่ะ
ไหน โอ้นั่นเธอนี่ ว้าวเธอดูดีจัง
โอ้
โอ้ย
คิดอะไรออกแล้ว
โอ้ย
TikTok Trend กับกล้ามของนายจะทำให้เธอประทับใจ
ฉันทำไม่ได้เคซี่
ใจเย็นๆ เฮ้ทุกคนดูสิ
โอ้ว้าว
ทอมเหรอ
เออเนี่ย
อะไรอะโอ้โหย
เฮ้ยฉันว่าฉันทำไม่ได้เคซี่
เร็วเข้าทอมนายทำได้กดเลย
ทอมว้าวนายมีกล้ามจริงๆ
โอ้ว้า
Yes ฉันดึงดูดความสนใจเธอได้ทีนี้ห้ามพลาดนะทอม
ด้วยอะ
นายทำได้
Yes โอ้
อย่ามาคุยกับฉันอีกนะ
ตลกจะมันเลย
เออ
เอิม ดีแล้วทำได้ดีแล้ว
ไงคิตตี้
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามาคุยกับฉันอีกอะ
รู้แล้วฉันแค่อยากขอโทษเธอเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นที่ยิมน่ะ อ่ะฉันซื้อนี่มาให้
อ่ะ เฮ้ยคุกกี้ไม่มีกลูเตนเหรอของโปรดฉันเลยนายรู้ได้ยังไงกันเนี่ย
ฉันรู้สิ
ลองกินบ้างไหม
ก็ได้ขอบคุณ
อื
อ้าว
ม
น้ำง
ทอม นายโอเคไหม
อืมโอเคถามทำไมหรอ
แต่แต่หน้าของนาย
หน้าฉันมาทำไมหรอ
นายแพ้อะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออฉันก็แค่แพ้ทัวร์น่ะแล้วนี่ เธอถามทำไมหรอ
เออนายพูดว่าถั่วเหรอเออ
เออ เออ
ฉันว่านายควรดูนี่นะ เออ อืม อืม
ฮะ โอ้ใช่ฉันต้องทายาแก้แพ้ ถือหน่อย
อืมอืม
เดี๋ยวเขาทอมมันขันมาก
เออ
อู้เยี่ยมโอ้มันช่วยได้จริงๆ
เอ้ยทอมเออ ระวังหน่อยสิเออเออโอเคเออโทษทีนะฉันต้องไปก่อนแล้ว
ฮะเอออีกแล้วเหรอเฮ้ย เอาล่ะเคซี่นี่ห้องของฉันเอง ที่ของฉัน เธอชอบไหม
ก็ดีนะ
ใช่ฉันก็ชอบมัน
หืม <laughs> อะไรเนี่ย
อะไรเออ
นายแปลกจัง โอเค
โว้ว
อ่ะลุยกันเลย ไหนดูซิ อืม อีทอมไม่มีใครอยากจูบนายแน่ๆเออ โอเค ฉันเก็บไว้ไหนเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ <gasps> นี่ไง นี่แหละที่นายต้องการ นายแปรงฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะโอ้
ทีนี้ก็รอ
โอ้ สะอาดหรือยังนะ
โอเคมันได้ผล เอ่อฮะทอมอะไรน่ะ
ฮะอาการแพ้อีกแล้วเหรอ
ได้เวลาเปลี่ยนลุคแล้วเอาคิ้วพวกนั้นออกกันเถอะ
เออ ไม่นะคิ้วของฉัน
พี่คิตตี้ไง
ก็ได้ เออ
ดูสินายพร้อมแล้ว
แค่นี้เหรอ <laughs> ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ ฮะ เฮ้ย คีซี่ เฮ้ย
เออเออเออฉันแก้ไขมันได้เออ
perfect แล้วไงต่อ
อืมผมของนาย
ฮะผมฉันเหรอ
นายควรปรับลุคใหม่นะ
เออไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากได้ลุคใหม่คีซี่
เฮ้ยเพื่อคิตตี้นะ
เออก็ได้มาลุยกัน
โอเคแป๊บนะ
เออ ไม่
เดี๋ยวก่อน โอ้รุนแรงจริงๆ
เออ อะไรเนี่ย
โอ้
คิซี่เธอทำอะไรลงไป
โอ้ เดี๋ยวฉันยังไม่เสร็จ
เออ
อืมตรงนี้และตรงนี้
ความรักนี่มันเจ็บปวดจริงๆ เอ้ย
และโอ้ตรงนี้และส่วนสุดท้าย เออ เรียบร้อยแล้ว เออ
พร้อมแล้ว เธอว่าฉันดูดีหรือยัง
เยี่ยม นายดูดีมากเลยฮ่า เออชุดนายไม่เท่เลยอ่ะ
เฮ้จริงเหรอเออ และนี่ล่ะของขวัญจากคุณยาย
ทอมนี่นายพูดจริงปะเนี่ยอืมเดี๋ยวฉันจัดการเองถ้านายอยากดูเท่แล้วก็นายต้องแต่งตัวให้เท่ <laughs>
โอ้ว้าวฉันเข้าใจแล้ว
yes เจ๋งเลย
ขอบคุณนะเคซี่
อืมเอ๊ะไม่เป็นไร
ไงทุกคน
ว้าว ไง
อ๋อโอ้โอ้
โอ้ ว้าว
เฮ้ยเคซี่เป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ดี แล้วนายล่ะ
เออก็ดีดูดีใช่ไหม
ใช่ดีเลยล่ะ <laughs> ฮะ
ว้าวไงทอมนายดูดีนะเนี่ยฮะอยากไปเดทกับฉันไหม
<laughs> โอ้เอาสิแน่นอน Yes ดูสิ
<laughs> Yes อืมทำไมฉันถึงหึงล่ะเนี่ย
ว้าวทอมนายเปลี่ยนไปนะเนี่ย
เออใช่แล้วขอบใจนะ
ฉันเห็นเสื้อคลุมนั้นแล้วฉันรู้สึกว้าวแล้วนายรู้ไหมนายดูเท่มากเลยและนายบอกว่าชอบฉันฉันคิดว่าเราเอ่ม
เออเออเธอรู้อะไรไหมคิตตี้
อะไรเหรอ
ให้เพื่อนฉันมานั่งด้วยได้ไหม เธออยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่นะ เธอเห็นฉันแล้ว
อืม เอ่มนายรู้อะไรไหมทอมฉันอยากคุยเกี่ยวกับเรื่องเราฉันคาดหวังอะไรบางอย่าง แต่ถ้านายไม่อยากได้ยินแล้วก็นายอยากทำอะไรก็ทำนะ
ไม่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 ฉันโอเคเธออยากคุยอะไรก็คุยเลย
เยี่ยมเลยมาเริ่มกันที่ลบเบอร์มือถือของสาวๆทุกคนในมือถือนะ
อืมฉันเกลียดเธอ ไปดีกว่า เออ
เฮ้ยเคซี่
เหมือนในวิดีโอติ๊กต็อกเลยทอมอะไรกันเนี่ย
เธอเป็นอะไรไหม
อืม หัวฉันโอเคดี ทำไมนายต้องสนด้วยล่ะ ไปเดทต่อเถอะ
แต่เธอยืนได้ไหมเธอเป็นเพื่อนเออแฟนฉันนะ
แฟนเหรอ
แฟนอย่างนั้นเหรอ
แฟนเหรอ
ตามฉันมา
<laughs> เออ
ใช่เราคบกันตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วน่ะ
เออเออ
โอเค
อืม ปล่อยฉันนะ เธอไม่ได้มองแล้ว
เออเคซี่ เคซี่เคซี่เอ้ยรอก่อน
ทอม นี่นายเป็นอะไรเนี่ย ฉันไม่ใช่แฟนของนายนะ
แต่ฉันนึกว่าแผนของเราคือทำให้เธอหึงไม่ใช่หรือไงดังนั้นฉันก็เลยทำตามน่ะ
เออ ใช่ แต่ไม่ใช่ฉัน
แต่ ดูสิเธออยู่ตรงนั้น เราควรมานี่
เออ เออ ไม่ ทอม นายทำอะไร
เคส
ทอม
เคซี่แค่เล่นไปตามน้ำก่อนนะ
อืม เดี๋ยวพวกนั้นอยู่ด้วยกันสิ
อืมอืมอืม
ขอบคุณนะเคซี่
อืม ไม่เป็นไร
ฮะ เอ้ย โอ้ฉันว่าพวกเขากลับมาคืนดีกันแล้วเออนะอ่ะดูน่ารักกันจัง โอ้ฉันต้องทำแบบนั้นกับเคซี่บ้างเคซี่ช่วยฉันหน่อยสิ
ทอมโทษทีไม่ได้หรอก
นะนะเคซี่แค่แป๊บเดียวฉันอยากถ่ายรูปคู่ลงบนอินสตาแกรมคนอื่นจะได้คิดว่าเราคบกันน่ะ
เออ โอเค แค่รูปเดียวนะ
โอเคมานี่
เออ
ขอหามุมดีๆก่อนนะ เออ โอเค เธอพร้อมนะ
พร้อม
งั้นฉันขอตรงนี้
เออ ฮะ ทอม อย่าลืมสิว่าแค่แกล้งทำ
โทษทีเคซี่ อีกทีนะ
เออ
ฉันอยากได้รูปคู่
เออ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
โอเคบาย
ขอบใจนะเคซี่ เอาล่ะน่าจะได้ผลนะ เธอดูน่ารักมากเลยแถมเราดูเข้ากันดีด้วย ออกซิเจนลิเธียมสมบัติทางเคมี
มันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยไม่ไม่มีไม่มีไม่นะฉันลืมเอาการบ้านมาเนี่ยเฮ้ยทอมทำให้ฉันได้แน่เลยทอม ช่วยฉันทำการบ้านหน่อยสินะ
แน่นอนได้เลย ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะได้ผล เธอพร้อมนะ
อ่ะใช่เออ
มาทำพร้อมกันเถอะ เยี่ยม
อืม
คิตตี้เอ่อตามนี้ไป และ
เออ ข้อความเหรอ ฮะ
เอาล่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องการ
คริส
นี่คือโอเคใส่นี้ลงไปนิดหน่อย เยี่ยมไม่มีปฏิกิริยาเป็นเรื่องที่ดีใช่เลยและใช่เอานี้ไปคิตตี้ คิตตี้
เฮ้ยคริสไม่อยากจะเชื่อเลย
คิตตี้มีสมาธิหน่อยสิ
โอเคก็ได้เออ
เยี่ยมใส่นี่ลงไปในสีเหลืองนั่นเอาเลย
เออ เออ
ฮะไม่ใช่อันนั้น โอ้เออเออ โอ้ เออ
โทษที่ทอมเออมีมีเรื่องฉุกเฉินนะไงสาวๆไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะโพสต์ภาพนั้นน่ะกล้าได้ยังไงกันเนี่ย
อะไรเนี่ย เออ ภาพที่ลงไม่เห็นใช้ได้เลยเฮ้ย
มันเป็นคลาสที่ดีมากเลยนะจุ๊บจุ๊บ
เยี่ยม เขาอยู่กับเธอ
นั่นเธอนี่ โอ้เซซี่หรือใครก็ช่างถ่ายรูปให้เราหน่อยสิ
เออ โอเค ยิ้มนะ
โพสทอมยิ้มไว้ทีนี้ก็จับฉันไว้และ
เอามือถือเธอไปเลยคิตตี้
ว้าวเยี่ยมไปเลยขอบใจนะทอมคริสต้องโกรธแน่ๆเลย
โอ้ เออ ขอบใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออรับซี่เคซี่รับหน่อย เคซี่เคซี่
โทษที ตอนนี้ไม่มีใครสะดวกรับสายกรุณาฝากข้อความหลังเสียงสัญญาณ
ฮะ อะไรเนี่ย เอาจริงดิ voicemail เนี่ยนะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ตอนแรกก็ในคลาสแต่นั้นก็จูบแล้วตอนนี้เคซี่ก็ไม่รับสายอีก ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย และทันทีที่คิตตี้จูบฉันทำไมฉันถึงหยุดคิดถึงเคซี่ไม่ได้เลย อ่า อ่าฉันว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ อ่าฉันต้องไปเจอเคซี่ที่ปาร์ตี้คืนนี้ ใช่แล้วเธอควรได้รู้ เคซี่เคซี่อยู่ไหนน่ะ
โอ้เฮ้ยทอม นายไปไหนมาเนี่ยฉันตามหาอยู่นะ
เออใช่แล้วคิตตี้สำหรับเนี่ยเออเราได้เดทกันแล้วมันสุดยอดมากเลย
ฉันรู้
แต่ฉันว่าเราควรหยุดเดทกันนะ เราเป็นแค่เพื่อนกันเถอะ
เดทเหรอ <laughs> นายหมายถึงอะไรกันน่ะ
แต่เราจูบกันแล้ว
จูบอ๋อเหรอแต่ฉันแค่ทำไปเพื่อให้แฟนเก่าฉันอิจฉาเท่านั้นเองอ่ะตลกจังเลยอะทอม
เออ โอ้ยเห็นไหมล่ะเนี่ยเธอหลอกใช้นายตามหาคิซี่ดีกว่า
ใช่แล้ว
คิซี่ อ่า
<laughs> ฮะทอมจะไปไหนหรอ
เออก็ฉันกำลังตามหาเธอแต่ฉันเห็นเธออยู่กับแฟนใหม่น่ะ
แฟนหรอแต่ฉันไม่มีแฟนนะ
เฮ้ยนี่นี่นายโง่หรือเปล่าเนี่ยทอมอย่างนี้เนี่ยแอบชอบนายนะ
ฮะ หยุดนะ ไม่ไม่ เงียบไปเลย
เฮ้ยควรมีใครบอกเขานะ
หยุดพูดเถอะ
เฮ้ย
อืม
ชอบเหรอ ฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน
ฮะ จริงเหรอ
ในที่สุดหน้าที่ของฉันก็สำเร็จ
เออเออ
ใช่ฉันพูดจริง อยากเต้นกันไหม
เอาสิ <laughs>
เธอรู้อะไรไหมคิซี่ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอมากเลย
ฉันก็ชอบนายนะทอม <laughs>
มาเต้นกันแบบคู่รักไหม แล้วจูบล่ะ จูบแบบคู่รักยังไงล่ะ